ละครที่หนองจานนี่หนักกว่าตาเมืองทมหนักกว่าตาควายนะจ๊ะชาวบ้านเนี่ยถือไม้นะคะ ระดมกันมาทุกทิศทุกทางแล้วก็มาชี้หน้าด่าทหารไทยจะตีทหารไทยเด็กนะคะก็ถือไม้มานะแล้วก็แบบ ทำท่าทำทางแบบโอ้โห จะเอาเรื่องกับทหารไทยซึ่งฉันมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้สุดติ่งมากเลยอะทหารไทยคือน่าสงสารมากนะตชด.ด้วยก็มีบางคนนะเธอก็ไม่สามารถที่จะระงับอารมณ์อยู่นะก็แบบมีการพูดจาภาษาพ่อขุนรามนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บ้างซึ่งถือว่าดีนะเอ้าเธอบอกทำไมดีอะ คือเธอคิดดูเขาจะอดทนได้ขนาดไหนเรายังทนไม่ได้เลยบางทีนะเราก็ต้องพูดจาพ่อขุนราม พ่อขุนรามภาษาไทยของเราเนี่ยไม่ได้หยาบนะเธอนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่ไม่หยาบนะเธอนะด่ามันไปบ้างนะไม่หยาบเธอนะเป็นภาษาโบราณโบราณของประเทศไทยเรานะแสดงออกถึงความเป็นไทยทหารน่าสงสารมากประชาชนชาว กัมพูชาก็แบบ โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวมาบอกว่าที่นี่คือที่เขาทั้งที่บ้านหนองจานเนี่ยตามประวัติศาสตร์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นศูนย์อพยพมันเป็นที่ของไทย เอา พอชาวบ้านมา ตะลุ่มตุ้มเม้งกับทหารไทยเรียบร้อยแล้ว ฮุนเซนค่ะฮุนเซนก็ออกมาเป่าประกาศว่าจะไปฟ้องชาวโลกจะไปฟ้องยูเนสโกจะไปฟ้องชาตินู้นชาตินี้มึงบักฮุนเซน สมเด็จฮุนเซนสมเด็จฮุนเซน คุณมาเน็ตด้วย จำได้ไหม สมัยก่อนเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เราเปิดศูนย์อพยพเขมรกี่ฝ่ายไม่รู้มึงหนีไปอยู่เวียดนามเนี่ย เขาสู้กันอยู่นะ ก็มีบ้านหนองจานเนี่ยเป็นศูนย์อพยพด้วยตอนนั้นมึงตัวเล็กๆยังไม่ได้แบบแผ่อำนาจแผ่บารมีพอมาวันนี้โอ๊ยไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ ยูเนสโกก็มีข้อมูลอยู่เต็มอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ของไทย ใครๆก็จำได้เงินยูเนสโกไปรายหัวให้กับไอ้พวกที่เป็นเขมรอพยพอ่ะสมัยก่อนน่ะ บักคุณเซน โอ้ มาก่อเรื่องมาทำให้เกิดเรื่อง แล้วก็มาด่า เวลาที่ฉันโพสอะไรเหล่านี้นะฉันเบื่อมากพวกเขมรก็จะมาเม้นว่าเนี่ยดินแดนเขมร โอ้ คือเอาสมองอะไรคิดว่าดินแดนเขมร มันไม่สน4สน8สนข้อเท็จจริง มันสนแต่ว่า แบบมันจะมายึดคือแล้วไอ้คนที่มายึดแผ่นดินไทยก็ไม่ใช่คนสมัยศูนย์อพยพด้วยนะเพิ่งมาตั้งหมู่บ้าน เพื่อที่จะเป็นแหล่งค้าขายสิ่งของผิดกฎหมายเพิ่งมาตั้งหมู่บ้าน เนี่ยแล้วก็ออกเอกสารสิทธิ์แล้วก็มาเซ็นกัน โอ้ย เราจะทำโครงการเกี่ยวกับปอยเปต2มาที่นี่บ้านหนองจานอะไรเงี้ยทำให้เหมือนปอยเปต ซึ่งเข้าไปทางนี้ก็คงจะแบบไม่ไกลอ่ะเธอคิดดูนะ ว่าทหารกับตชด.เราน่าสงสารขนาดไหนฮะ ดูต้องมาเผชิญหน้าต้องมาด่าต้องมาอะไรกันโอ้ยวุ่นวายมาก ฉันน่ะสงสาร โอเคถ้าภาคเหนือจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบธรรมดา เป็นเรื่องปกติที่เขาจะมายั่วยุแต่ฉันถามหน่อยเถอะ ทหารเนี่ยกับตชด.เนี่ยเขาก็มีศักดิ์มีศรีนะท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง ศักดิ์ศรีเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเจอไอ้เขมรชี้หน้าด่าเปล่ามันต้องมีมาตรการอย่างอื่นบ้างขว้างแก๊สน้ำตาเข้าไปก่อนที่มันจะมา เดินมาเนี่ยก็คือขว้างแก๊สน้ำตาไปเลยหรือเอาขอฝอจากกรุงเทพไปเลยประเทศไทยเรามีขอฝอใช่ไหม หน่วยควบคุมฝูงชนอะไรเนี่ยเอาไปใช้กับเขมรเลยนะ แก๊สน้ำตาไม่เคยเจอเดี๋ยวสักพักมันก็คงจะวิ่งอ่ะอย่าปล่อยให้มันมาอวดศักดาบารมีเป็นละครอย่างนี้อยู่มันอยู่ไม่ได้ทั้งวันหรอกมันต้องไปทำมาหากินเพราะตอนนี้เศรษฐกิจของเขมรเนี่ย มันแย่ ไอ้คนที่หนึ่งกำนันลีเงี้ยมันก็คงอยากได้ที่ตรงเนี้ยเพราะตอนนี้เศรษฐกิจเขมรแย่ นะคนตกงานคนไม่มีงานทำ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางการของกัมพูชาก็ยกเลิกเทศกาลน้ำแล้วไม่มีเงินจัด ไอ้แข่งเรือแข่งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่มีเงินจัด แล้วคนที่กลับประเทศอีกตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเดือนตุลาเนี่ย เงินคงคลังมันจะหมดตุลาพฤศจิกาเนี่ยเงินคงคลังของมันจะหมด เงินคงคลังของมันจะหมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเผลอๆเงินทหารเงินตำรวจไม่มีออกไม่มีเงินออก เงินหมอเงินพยาบาลของเจ้าหน้าที่รัฐราชการไม่ออก เหมือนประเทศข้างๆบ้านข้างๆเราเนี่ย เคยมาแล้วเงินหมด ประเทศข้างๆเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยเงินหมดเงินหมอเงินพยาบาลเงินข้าราชการเนี่ยออกช้าประเทศก็จะวุ่นวายมันก็มาสร้างข่าวกลบกระแสทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้เขมรน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมประชาชนกำลังแย่มันไม่ไปช่วยประชาชนของมันมาเย้ยวเย้ยวด่าเราที่บ้านหนองจาน เธอคิดว่าไงอะผู้นำเขมรเป็นยังไงบ้าง โหสุดติ่งกระดิ่งเทพเราจะฟ้องคนนั้นคนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือผลักดันมันออกไปอย่าให้มันมาวุ่นวายมากนักทำอะไรก็ได้ ใครมีไม้เบสบอลนะเสริมเหล็กนะ เอาไปแจกทหารตำรวจแถวนั้น นะทหารตชด.ตำรวจแถวนั้น ต้องเป็นไม้เบสบอลเสริมเหล็กนะเธอแบบหัวชุบมีเหล็กเนี่ย เนี่ยอย่างนั้นน่ะ เพราะมันเอาไม้งามมาเราก็ต้องเอาไม้เบสบอลไปสู้ อย่างเงี้ย รับได้สบาย หวดไปรับรอง ไกลค่ะขนาดลูกเบสบอลยังไกลเลย นั่นแหละเราก็ต้องเอาไปสู้กันเอาแบบของแท้นะเธอไม่ได้แบบเอาเป็นของแบบปลอมๆที่ว่าเป็นไม้เนี่ยแล้วแป๊บเดียวหักไม่ได้เธอเอาแบบที่โฮมตีโฮมรันเสริมเหล็กอย่างดีเลยไม้กอล์ฟก็ได้นะเอาไปแจกไป นะ เอาไม้กอล์ฟก็ได้นะ ฉันเห็นตำรวจทหารตชด.เนี่ยต้องมาต่อสู้กับชาวบ้านแล้วสะพายปืน มีความรู้สึกว่าปืนน่ะหนักเปล่าๆเพราะไม่ได้ยิง เสื้อเกราะก็คือใส่แล้วจะเป็นลมกันมากกว่า ชาวบ้านก็ดันดันดันนี่ก็แบบโอ้โห ต้องพยุงตัวแล้วก็ต้องอะไร โอ้ย เห็นแล้วฉันก็สงสารไม่รู้ทำยังไงวะ ไม่รู้ทำไงจริง นะ สงสารลูกน้องมั้งเถอะท่าน ลูกน้องแบบ แย่กันแล้วอะนะ สงสารลูกน้องนะท่านนะ